คุณน้าเรียกอะไรคะ
ใช่คนคนเดียวกันไหม
คนไหนคะ
มันใช่ไหมนี่ไปหาดู
ฮะ คนไหนคะ
นักร้องหญิงที่ร้องรถแห่วันนั้นไง
สวัสดีครับอ้าวเหรอ คนเดียวกันเหรอ
ใช่ มันใช่คนเดียวกันไหมกับวันนั้น
มันไม่ใช่นะ
โอ้
นักร้องเขาจะไม่ใส่ชุดอย่างนี้
ตายนะลงเหลืองดีหรอ ตัวใดคือเราจักสอบสิบอ บอคือใหญ่แท้
ปลูกหญ้าให้งัวพี่น้อง
มันต้องใส่ปืนโดนใหญ่ได้ดินะ ถ้าโดนน้อยเป็นเข่าเบิด
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมันคนเดียวกันบ่วะ
น้องมันแม่นคนเดียวกันบอกกับร้องเพลงเนี่ยเมื่อนั้นนะ
บ่แม่นดอกคุณนาวโอ้ย
ร้องรถแห่เมื่อนั้นได้
ไม่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นคนเดียวกัน
ถ้าจะคุดกบมาเดี๋ยวนี้
แม่ใส่ได้จักโตละกบนั่น
เดี๋ยวสะบัดหัวหน่อยถ้าประมาณนะ
มันมาพอปุ๋ย
ป๊า ดคุดขาดคุดแน่จนว่าจกรูด
มันบ่งามเนาะ
สวัสดีค่ะ
มันใช่คนคนเดียวกันไหมนี่
สบายดี
ใช่
ฮะ
แม่นบ่
ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
คนละคน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้น้อง อันนี้คุณพี่มันนะนี่
เอออันนี้เอื้อย
เนี่ยได้นะ
เอื่อยนะ โอ้ยมันบอก มันแข็งได้สะเนี่ย
โลเท่าไรก็เดี๋ยวนี้นะ
ได้ก็2,000
แห้งโลละ2,700
2,700 2,800
โอ้ยลงเลย 3,000
โอ้ยหัวมันน่ะนะโอ้ยอยากจะเป็นลม
รุ่นว่าสัน
ขายแถวนี้บ่จ้ะ
มันบริใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ ปุ๋ยแพง เอาเทปไทยก็ลงมา เทปไทยสบายดีปะลุงลูก
สวัสดีปะลุง
ปะลุง
มันแม่นคนเดียวกันอยู่บ่เอื้อยหึ
ไม่ค่ะ
อันนี้เอื้อยอันนี้เอื้อยดักห้องคนนั้นแม่นบ่
เจ้าซุปปานี่เด้อจ้ามื่อนี้
เอื้อย เอื้อยสาวสุปนีแม่นบ่อันนี้นะแต่บ่แม่นสาวสุปนี
จ้า ฮะ
สาวสุปนีไปไสมื้อนี้นะ
ไปร้องเพลงค่ะ
<laughs>
อันนี้เอื้อยค่ะ เอื้อยพี่สาวค่ะ
อันนี้พี่สาวของสาวสุปนีนะคะพี่น้อง
คุณน้องมันไปร้องเพลง
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องเอ๋ยจะบอกไว้แล้วว่าอันนี้คือคนเดียวกันกับคนที่ร้องเพลง
โว้ยจะได้กระบอกขืนไปได้จ้า
แม่น
รถแห่มันก่อนนะคะ
บ่ได้เสียหยาที่เจ้า ลูกผมมีแต่น้ำ
น้ำ ตอนที่เฮาอันนั้นน่ะบ่ได้มีไดเอาให้งัวเบิดเรียบร้อย
อื
แล้วพอมันนั่นเฮายาเอาให้งัวแล้วมันก็ขึ้นแบบนี้ดิ
ม ขุดมันพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยเมื่อยได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยกินมาขี้ล่ายแท้ จะมาขี้ล่ายแท้มันนะบ่หึ อยากได้หมวก
ไปอยู่ห่มไป
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็ผู้ช่วยนักร้องนั่นเองครับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าดุงผู้ช่วย
ว่างจากการร้องเพลงกันนี่แหละอาชีพเฮา
อาชีพหลัก
บ่เลิกปานใดดอกพี่น้อง มันเฮา
อาชีพเสริม
มันจักเดือนบ่นี่
เบิดจากการเกี่ยวข้าวแล้วก็มาปลูกถั่วดิน
7-8 เดือน
ปลูกถั่วดินแล้วมื้อหน้าแล้วก็
สบายดีปะลุง เฮ็ดดีๆ
ว่างแล้วก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกพี่เฮาไปพู้น เลาะ ไปหานั่งอยู่ฮ่มไป มันแดดเด้
โอ้ย ก็หัวดินนี่เด้
มาเฮ็ดหยังน่ะ ไปอยู่
มันแดดลูกหลานเอ้ย ไปอยู่ฮ่มไปลูก
แดดตอนเที่ยงบ่จักนี่บ่เอ้ย
แม่น
จะได้จังสิเฮ็ดกินนี่
11 โมง 46 นาทีตอนนี้พี่น้อง
11 โมงแล้ว
สิฮอด 12 โมงแล้วได้
มันส่งน้องการบ่
แม่น มาส่ง
ส่งอยู่นาบ่
ไปส่งอยู่นา
อยู่นาของพ่อบ่ได้เข้าโรงงานเลย
ม่วนบ่ไปเที่ยวงานธาตุนะ
โอ้ย ก็ม่วนแล้วเนาะ ซะสิไปเฮ็ดติ
งานเนาะ ก็นี่มันเลยเนาะ
แม่น พี่น้องเอ้ย ขุดมันพี่น้อง นี่มาเบิ่งใกล้ๆ นี่
แดดกระแดด
จักสี่ห้าคนซอยกัน โอ้ย
สาว
อันนี้น้องสาว น้องสาวบัดชอง
พี่น้องเอ้ย นี่แหละก้นเงินก้นคำแล้วนี่นะ ก้นเงินก้นคำ
ก้อนเงินก้อนคำพี่น้องเอ้ย
มันนี่อยู่นี่แหละเงินนั่น
ก้นเงินก้นคำ
มันเฮาบ่หลายพี่น้อง คันหลายอีหลีก็จ้างรถเพิ่นมาก้นเด้อ ใครแน่
มันบ่หลายนี่นะ สองไฮ่นี่
ก็นี่แหละก้นไป เทื่อเล็กเทื่อน้อย
ก็เลยปลูกมัน
นี่แหละ เฮ็ดข้าวนาเฮา 3-4 ไฮ่นี่เฮาได้แต่ 3-4 5 ศอก เฮามาเฮ็ดมันก็สิบ่ไคแน่บ่
บ่ขึ้นเฮ้ย มันแข็ง
ฮ่มมีบ่ก้นได้พี่น้องเอ้ย พุ่น โอ้ ว่างคุณอาวอยู่พุ่น
ไว้อย่างนั้นแหละตัวน่ะ
จะแม่นเนาะ ฮ่มมีบ่ก้นพี่น้อง มาก้น มาก้นอยู่
รอบบ่ายฮะ รอบบ่ายฮะ คมอยู่ช่วงว่างนี่ พอดีไปก้นรอบบ่าย รอบบ่ายจะห่มก็ขามนี่พอดี
เจ็บหลังเจ็บแอวเด้ มันก็บ่ได้คือกันกับจับไม้เด้
โอ้ จับไม้
พี่น้องจ๋า
รอมือ
หลังจากเมื่อยจับไม้แล้วก็มาจับด้ามจกด้ามเสียม
เปลี่ยนแนว
ถิ่มไม้มาจับด้ามจกได้จังได๋วะเอื้อย แม่ บ่แม่นแนวของเอื้อยข้อยเลยเนี่ย
อาชีพยังมากลับกันก็เรียกแล้ว
บ่มีเวลาซ้อมเพลง
ฮะ แล้วนี่ก็บ่เรียกเลย เรียกบ่หลายปานใดดอกว่า
ไม่ได้ปลูกถั่วดินเนาะ ปลูกแล้วล่ะบ่
แล้วล่ะ แนวบ่หลาย
มันบ่ได้กินเด้อ
แนวถั่วดินสี่ไฮ่นี่ ยามันได้ก็ได้ก็เอา
ดินมันแห้งเนาะ
แม่น ช่วงเฮาก้นทำอิดนั่นยังอันนั้นอยู่ช่วงนั้นมันเนาะ มันฝนตกก็แห้งอยู่นะ ก้นทำอิด
แห้งมันแข็งน่ะ
ฟ้าสองสามมื้อมาก็เอาไฟน้ำใหม่แล้วเฮาก็
มาก้น ผัดมาก้นบ่อนแดด ใครแต่มันลมพี่น้องเอ้ย
เออ ใครแต่มันลม แต่แม่นแดดคือช่วงหนึ่ง วายตายบ่ได้
เบิ่งใกล้ๆก่อน หัวใหญ่ไปจัก เออ ไคแน่ โอ้ย ขาด
บริสุทธิ์อยู่
ที่สมาจังซี่ เอาไว้ เอาปุ๋ยฮองพื้นนะ
นี่ตัวนี้เด้อเอื้อยนี่ ต่อมา
มันแน่จ้ะ ทำไมมันอ่อน
มันบ่งามคือดินดง ดินดงเขาเจ้าบ้านโพนทันนะ เขาเจ้าก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยคือกัน งามครับ
มันเจ็บเบิดแอวเลยเอื้อยเอ้ย
ใส่บ้าติเอื้อย ใส่บ้านั่นยกเอา
นี่ๆๆ มันขาด
เอาตัวใดมันง่ายงัด ขุดจกเพิ่นก็ว่าหนักก็ว่างัด
อาชีพเสริมนักร้องพี่น้องเอ้ย นักร้องสาวสุปนี
งานร้องเพลง
นักร้องสาวสุปนีเสียงดีนะพี่น้องเอ้ย
ห้องติดบุญเนาะ
เพลงเราบ่ได้ต้องฟังมันดอก
ร้องให้ฟังหน่อยเอ้ย จักเพลงหนึ่ง คนเดียวกันวะ คนเดียวกันเยอะ คนเดียวกันเยอะ
เมื่อย เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นคนเดียวกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ร้องเพลง
ชอบโผล่เลย
เอาไปเลาะอีกคนก่อนพี่น้อง ปาด แม่ขุด ขุดเอาคักเอาแน่ได้พี่น้องโอ้ย เอาทุกกีบทุกแหนง มันบ่อยากงามปานใดเนาะแม่
โอ้ย
ปลูกปีแรกปะ
ได้เดือนแทน
ก็เริ่มขุดมันนะพี่น้อง ในเฮือนนะยังบ่ทันได้ขุดซ้ำในเฮือน
แซ่บปวกกินมัน โอ้โห
ยันปวกกิน
มันก็ยังหมดหลายหัวเติบ
สุด แต่งอยู่ซื่อๆบ่เป็นอะลิชุมเจ้านะ อ้ายเอ้ย แต่งอยู่ละๆอยู่ซื่อๆบ่เป็นอะลีได้ชุมเจ้านะได้
ถั่วดิน ถั่วดินแล้วมันมีมันมาเสริมอีก
อะลีอะหรอ
จังไหนกะเสียหญ้าหมากถั่วดินอีก
ชาวบ้านชาวเมืองเขาละอยู่ซื่อๆ เพิ่นละอยู่ซื่อๆบ่เป็นอะลีเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลีแต่คนบ้านเฮา
ปานนั้นยังว่าบ่จมบ่มีเงินอยู่
อะลี เอา จะเอาไปไว้ใส่เบิดบ่เอื้อย ถามแหน่
โอ้ย เพื่อน มาแล้วเบิดโลดเงินน่ะ อยากเว้า
เป็นตาเงินสิแบบว่าเป็นกระสอบกระสอบเลยพี่น้องเอ้ย อะลี
สิหลาย หาแล้วก็กินก็ใช้พี่น้องเอ้ย หมุนไปหมุนมาอยู่แถวนี้แหละ ค่าปุ๋ยก็แพง มาหยังก็แพง
โอ้ คือบ่อยู่ฮ่มลูกหล่า
ไปอยู่ฮ่ม
พี้ ไปอยู่ฮ่มนะพี้
ย่างไปบ่ได้บ่
เร็ว
บ่ได้ทางนั้น
นะพี่น้อง ชีวิตนักร้องสาว
มาเก็บซ่อยได้นะ มันเดือด
หัวใจติดดิน เอาเพลงนี้เว้ย เพลงหยังวะ ชื่อเพลงมัน
น้องเด้ น้องเขาเด้
โอ้
น้อยขึ้นเฮ็ด
แต่แม่นไปเที่ยวกลางคืนน่ะ มาทางนี้ทางนั้นเป็นตะม่วน
เก่า
เบิ่งเขาไปกลางคืน
อาลีอาลอ
มันอันนี้ มันนอนเนี่ย
มันแข็งพี่น้อง มันก็เลยขุดเนี่ย ธรรมดาแหละ
มา ไป ไป ไป
มันไม่ใช่คนเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย กับคนร้องเพลงมื้ออันรถแห่นะพี่น้อง บ่แม่นคนเดียวกัน มันไม่ใช่เลย
คนนี้ก็มันมีลูกนะนี่ คนนี้น่ะ
คนนั้นน่ะบ่มีลูกแม่นบ่
มื้อนั้นไม่มีลูก วันนี้น่ะมันมีลูกนี่นะ
อาลีอาลอ คนนั้นบ่มีลูกพี่น้องเอ้ย คนนี้มีลูกเด้อพี่น้องเอ้ย จำให้ถืกเด้อ คนละคนเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่ฮ่มใช่ลูก
พี่มาอยู่ฮ่มพี้
โอ้ ไปเล่นพู้นก็ได้ อยู่ฮ่มพู้นนะ
ไปน้องบอยไป
โอ้ย มันจังเนาะ มันดินแข็งพี่น้องเอ้ย มันบ่อยากงามปานใด โอ้ย ห่วย อาจจะมีห้วยใกล้ โอ้ย
ไป แล้ว แล้ว ไป ระวังเกิบ
น้ำ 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 ลูกหลานน้ำ มันลงคลิปอยู่ ธรรมดานั่นแหละ
มันเที่ยง
เดี๋ยวเอาขุดมัน
หาก็ก้น มื้อนั้นเฮาก็พักกันเด้ เฮาไปงาน มื้อนั้นเฮาก็
บ่ได้ก้นเลย สี่ห้าคนซอยกันพี่น้องเอ้ย ตามสไตล์ชีวิตติดดินเนาะ
ชีวิต อยู่นำมัน แม่เอื้อยมึงเด้อ นี่เอาไปดึงมันนะ เฮาเดียวให้แม่ใหญ่ แป๊บหนึ่ง ก็น่าจะคือ ร้องเพลงให้แม่เอื้อยฟังหน่อย ไว้ไว้
ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยดูลูกหล่ะ ลูกชายนักร้องสิร้องเพลงบ่เป็นบ่ได้เด้อ เสียชื่อเบิดลูกเอ้ย นะพี่น้อง เนี่ยก็ตามติดชีวิตของนักร้องสาว ไม่ใช่ตามติดสิ มาดูว่าเป็นยังไง คนที่ไปร้องเพลงอันเต้นรถแห่มื้อนั้นนะพี่น้อง นักร้องสาวสุปนีนั่นแหละ อันนี้ก็คือมาบุกถึงที่นะครับ ที่จริงก็มาบ่อยอยู่ ชีวิตอันนี้เนาะพี่น้อง สุดรันทดมากเนาะ บ่ต่างพี่น้องเอ้ย ไผคือกัน แถวบ้านเฮาก็จั่งซี้แหละ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ คันบ่หาก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ต้องเฮ็ดต้องหาเนาะ บ่ว่าเพิ่นว่าโตพี่น้อง โอเค มาวันนี้ก็สิขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี